มีท่านที่รับประทานยาคุมกำเนิดค่อนข้างที่จะบ่อย ถามว่าการรับประทานยาคุมกำเนิดเกินกว่า 2 ครั้ง ถือว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายหรือไม่
อันนี้ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินใช่ไหมครับ
ครับผมแบบฉุกเฉิน
ก็จริงๆ ถ้าทานบ่อยนะครับ ก็แนะนำว่าควรจะกินเป็นยาไม่คุมกำเนิดแบบชนิดรับประทาน
ครับ
สม่ำเสมอทุกวันอย่างเงี้ยจะดีกว่า
ครับผม
หรือว่าเว้น 7 วัน เพราะว่า ถ้ามีเพศสัมพันธ์บ่อยนะครับ
อืม
แล้วเรารับประทานยาคุมฉุกเฉินเนี่ยปัญหาที่เรามักจะเจอก็คือรอบเดือนอาจจะผิดปกตินะครับ
ครับ ครับ
อาจจะมีได้ตั้งแต่ภาวะประจำเดือนขาดหายไป เอ๊ะฉันท้องหรือเปล่า แต่ที่จริงไม่ใช่
ครับ
เป็นจากฮอร์โมนจากยาคุมฉุกเฉิน
อืม ครับ
หรืออาจจะมีภาวะเลือดออกกระปิดกระปรอย ซึ่งก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คนไข้มาพบ
ครับ
แพทย์ที่โรงพยาบาล
ครับผม
และที่สำคัญก็คือประสิทธิภาพของยาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินเนี่ย มันจะต่ำกว่ายาไม่คุมกำเนิดที่เรารับประทานแบบสม่ำเสมอนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าถ้ามีเพศสัมพันธ์บ่อยนะครับ
ครับ
สัปดาห์หนึ่งมีเกิน 2 ครั้งเนี่ยเปลี่ยนไปกินแบบยาคุมปกติสามัญที่กินกันทุกวันจะดีกว่า
ครับ ปกติเลย
จะได้ประโยชน์อย่างอื่นด้วย ผิวสวยหน้าใสอารมณ์ดีอะไรพวกนี้ด้วย
อืม
รอบเดือนเป็นปกติด้วยนะครับ
ครับผม